ฟ้าพยับตอนที่ 2 เปิดฉากมาอยู่กับธงที่กำลังต่อสู้กับเสือทองก่อนที่จะโดนมนต์คาถาหยุดเวลา ก่อนที่จะยิงธงแต่พอตาที่แอบหนีออกจากบ้านพกปืนลูกซองเพื่อมาช่วยจับคนร้ายก็มาได้ทันเวลาพอดี ก่อนที่เสือทองจะหนีไป คนร้ายมาแค่ 3 แต่ตำรวจชาวบ้านมีเป็น 10 ตามสไตล์คนร้ายหนีไปได้อย่างไม่ยาก ในขณะพระเอกก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ตัดมาที่ธงพอตกกลางคืนก็ดันแอบมาบ้านพอตา พอตาก็ได้มาเจอกับธง ธงก็ขอนอนหน้าบ้านแบบดื้อเลย เพราะไม่มีที่ไปพึงนี้เขาจะรอเจ้าของเมืองด้วย สรุปก็นอนหน้าบ้านพอตา ก่อนที่กลางดึกพอตาก็นำผ้าห่มมาให้ธงด้วย น่ารักสุดๆ เหตุการณ์นาได้ย้อนอดีตข่าวพี่ของธงตายเพราะโดนเสือทองหักหลัง จากตำรวจไปเป็นพวกโจร ธงคิดว่าพี่ของเขาไม่ใช่คนแบบนั้นจึงมาหา งานทำและตามสืบเรื่องเสือทอง เช้าวันรุ่งขึ้นเอเสวงก็มาที่บ้านพอตา ไม่สบอารมณ์ที่ธงมาอยู่ที่นี้ ธงแค่จะมาสมัครงานก่อนที่จะแนะนำตัว ลูกน้องเอเสวงก็เตรียมต้อนรับอย่างดีด้วยการหันกระบอกปืนไปทางธง ธงโดนไล่ก่อนที่จะกลับไป ที่แรกเอเสวงก็จะไม่รับธงเข้าทำงาน แต่ถ้าธงไม่ได้ไปทำงานที่เมืองพอตาก็จะรับธงมาเป็นคนขับรถ เอเสวงไม่อยากให้ผู้ชายคนไหนเข้าใกล้เธอ จึงจำใจต้องรับเข้าทำงาน ขณะที่น้อมเตือนแสวงว่าอย่าไว้ใจธง ตัดมาที่งานวันแรกของธงก็ได้รู้ความจริงว่างานที่ทำอยู่มันโหดร้ายเหลือเกิน แสวงไล่ฆ่าพวกของจูมะวง ที่คอยแอบมาร่อนทองที่เมืองของเขาจนมีคนเสียชีวิตในเหตุการณ์ ส่วนพอตาค้นพบว่ารายรับของเมืองสินสยามลดลง จนไม่พอค่าใช้จ่ายภายในบ้าน จึงตัดสินให้ป้าชื่นพาไปพบจูมะวง ในขณะที่พวกเอเสวงก็จะมาหาจูมะวงโดยให้ธงเป็นหัวหน้าในการทำภารกิจ พออยู่เป็นคนนำทางไป แต่เมื่อไปถึงหมู่บ้าน พวกจูมะวงเข้าใจผิดคิดว่า พวกของแสวงบุกมาที่หมู่บ้านของเขา จึงจับตัวพอตาเป็นตัวประกัน พวกเอเสวงพอมาถึงหมู่บ้านที่พวกจูมะวงอาศัยอยู่ก็พากันยิงใส่พวกชาวบ้านจนต้องเปิดฉากยิงกันจบไปแล้วครับกับตอนที่ 2 ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับ